สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดินทางไปเขาเมืองครับ เมืองบุรีรัมย์นะครับ พอดีขากลับมาครับนี่ ขากลับบ้านเนาะ ขี่ไปก็ไปเห็นร้านขายของอยู่ของกินริมทางนะครับผม เจ้าเขียนว่าซุปหางวัวครับ นี่ผมก็เลยแวะไปซื้อมากินครับ แต่ว่าก็ร้านที่ผมเคยซื้อมาแล้วครับผม แต่ก่อนก็ไปสั่งซื้อแบบ ซุปหางวัวรสชาติขมเนาะรสขม แต่เมื่อนี้สั่ง มาเปลี่ยนรสชาติครับ กินซุปหางวัวรสเปรี้ยวครับมาชิมมากินนำกันว่าจะแซ่บนัวขนาดไหนครับ กับข้าวมื้อนี้หลังจากเหตุงานมาค่ำๆดึกๆมื้อนี้ครับ พอดีซื้อมาแต่หัวค่ำครับ นี่ตอนนี้มากินครับนี่ มาอุ่นให้เขาร้อนๆสักหน่อยครับนี่ โอ้ยน้ำเดือดเลยครับนี่ เอาร้อนๆจัดๆนี่ตักเอาแต่ตอนเนื้อเลยครับ ที่แซ่บนัวขนาดไหน มากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันนะครับมื้อนี้ครับ นี่เน้นๆครับ โอ้โห แต่ว่า120 บาทครับนี่ถุงหนึ่งนี่ครับอวดได้เยอะขนาดครับผม มาครับผม ขั้นแรกมากินซุปหางวัวก่อนเลยครับนี่ โอ้โห ชิ้นใหญ่พอดีปากพอดีคำเลยครับ นุ่มๆเลยครับนี่ มาคำใหญ่ๆเข้าปากเข้าคำเลยครับ หนังซุปหางวัวนี่นุ่มดีพอดีเลยครับผม ตามด้วยนี่ครับ ยอด ผักเป็นฟ้าครับ แซ่บนัวแซ่บนัว ซ้ำนี่ยังบ่พอครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับนี่ชิ้นตอน เนื้อติดกับกระดูก หางวัวนี่ครับโอ้โหชิ้นใหญ่สุดยอด มาใส่กับ พริกผัดพริกแกงครับนี่เอามาราด ให้ได้ความเผ็ดความจัดจ้านขึ้นมาครับนี่ เพราะน้ำซุปเขานี่เขาจะบดจัดอะไรต้องเพิ่มตามความชอบครับ ครับยอดมะระขี้นกครับผม สดน้ำซุปหางวัวครับ แจ่มๆเลยครับผม ขาดบ่ได้กินร่วมกันครับนี่ ถ้าอยู่บ้านก็ได้ เอาปลานิ่นมาทอดครับนี่ ปลานิ่นทอดกรอบๆอันนี้ก็ผัดพริกแกงครับนี่ เพื่อไว้ราดปลานิ่นทอดกรอบนี่ครับแต่มื้อนี้บ่ราดเอาไว้ เอามากินมาชิม แต่ว่าเอา ปลานิ่นมาแล้วค่อยเอาพริกนี่ พริกผัดพริกแกงนี่มาราดกินครับ ยอดผักเม็กครับ นี่เขาจะมีรสเปรี้ยวเข้ากันดีครับ นี่ ชิ้นหนังซุปหางวัว จัดจ้านจัดจ้านมากครับผม นะ ตามด้วยพริกน้ำซุปเขาครับ ยอดมะระขี้นก บอกถึงใจตามด้วย ยอดผักเม็กครับ